ให้คุณมากกว่าใครกับดีไซน์ล้ำสมัยหล่อทุกมุมเท่ไม่ซ้ำใครพร้อมลุยกับคุณในทุกๆความท้าทายตื่นเต้นเร้าใจในทุกๆการขับเคลื่อนของคุณ MG Thailand นะครับมีโปรฮอตที่สุดในตอนนี้นะฮะโดยดาวเพียงแค่ 5% ผ่อน 9,999 บาทเท่านั้นเองต่อเดือนของแถมจัดเต็มอนุมัติง่ายได้รถชัวร์ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยทุกท่านนะครับลดกระหน่ำ summer sale ไปเลยนะฮะสนใจติดต่อที่ลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่เบนเดวิดจอลุยเจลีกซุปเปอร์ลีกาเบนจามินเจมส์เดวิดนะครับจอลุยเจลีกและซุปเปอร์ลีกาสะเทือนทัพช้างศึกเลยทีเดียวนะครับเบนจามินเดวิดจอลุยศึกเจลีกหรือไม่ก็ซุปเปอร์ลีกาเบนจามินเดวิดหนึ่งในนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างมากกับทีมชาติไทยชุดU23 ปี ในศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมานะครับโดยล่าสุดนะครับทำเอาสะเทือนทัพช้างศึกกันเลยทีเดียวเมื่อเบนจามินเจมส์เดวิดแนวรุกทักษะเชิงสูงของทัพช้างศึกทีมชาติไทยกำลังถูกจับตาว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยอาจจะย้ายไปลุยลีกของญี่ปุ่นหรือลีกของเดนมาร์กก็เป็นไปได้ ซึ่งเบนจามินเจมส์เดวิดได้มีการเปลี่ยนเอเย่นใหม่นะครับเป็น Alice Consulting โดยเอเย่นรายดังกล่าวนั้นได้ดูแลนักเตะที่ค้าแข้งในลีกของเดนมาร์กหลายคน ซึ่งค้าแข้งอยู่กับสโมสร OB Odense BK ต้นสังกัดของนิโคลัสมิเกลสันและโจนาธานเข็มดีเพื่อนร่วมทีมชาติไทยที่ลุยศึกU23 ปีชิงแชมป์เอเชียด้วยกันมานะครับ รวมถึงมีนักเตะหลายคนในภายใต้คำดูแลของเอเย่นคนดังกล่าวที่ค้าแข้งอยู่กับสโมสรมิดทิลแลนด์ทีมชั้นนำในศึกเดนมาร์กซูเปอร์ลีกาลีกสูงสุดของเดนมาร์กและที่สำคัญเอเย่นรายนี้ก็ยังมีนักเตะภายใต้ความดูแลอย่างแคสเปอร์ยังเคอร์กองหน้าตัวเก่งที่ค้าแข้งอยู่เจลีกของญี่ปุ่นที่อยู่กับทีมกลางอย่างโอราวะเรดไดมอนด์อีกด้วย ซึ่งต้องจับตานะครับว่าการเปลี่ยนแปลงเอเย่นใหม่ของเบนจามินเจมส์เดวิดกำลังเปิดทางย้ายสู่เจลีกญี่ปุ่นหรือลีกเดนมาร์กเพื่อโอกาสในการพิสูจน์ตัวเองหรือไม่ ปัจจุบันนะครับเบนจามินเดวิดแนวรุกทีมชาติไทยในวัย 21 ปีค้าแข้งอยู่ในลีกวันของอังกฤษกับสโมสรออกฟอร์ดยูไนเต็ดแต่กลับไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามกับทีมต้องจับตาถึงอนาคตของแนวรุกช้างศึกรายนี้อาจจะกำลังมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เพื่อโอกาสที่จะได้ลงสนามเพื่อพิสูจน์ตัวเองมากขึ้นหากเปรียบเทียบกับสไตล์การเล่นเบนจามินเจมส์เดวิดแล้วเมื่อเปรียบเทียบก็เหมือนสไตล์การเล่นของชนาธิปสรงกระสินธ์ในชุดU23 ปีของทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับ สองกุนซือขึ้นเป็นตัวเต็งอยากเห็นคุมทัพช้างศึกชุดU23 ปีแทนโค้ชโย่ง โค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะนะครับได้ตัดสินใจแยกทางกับทีมชาติไทยชุดU23 ปีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หลังผลงานไม่เป็นไปตามเป้าหมายนะครับตกรอบแบ่งกลุ่มนะครับในศึกฟุตบอลU23 ปีแชมป์เอเชีย 2022 ที่ประเทศอุซเบกิสถาน โดยจากผลงานนะครับเสมอเวียดนาม 2-2 ชนะมาเลเซีย 3-0 แต่แพ้แชมป์เก่าเกาหลีใต้ 1-0 ตกรอบนะครับโดยล่าสุดนะครับกระแสของแฟนบอลชาวไทยที่อยากเห็นกุนซือคนใหม่ที่จะเข้ามาช่วยแก้สถานการณ์ของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดU23 ปีโดย2กุนซือตัวเต็งที่แฟนบอลชาวไทยอยากเห็นมาคุมทีมมากที่สุดในทีมชาติไทยชุดU23 ปีณตอนนี้ ก็คือ 1 คนแรกพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองที่ตอนนี้ไปสร้างความสำเร็จให้กับสโมสรฮองอันเดรายในลีกสูงสุดของเวียดนามโดยพาทีมฮองอันไลจบอันดับที่ 1 ของลีกนะครับในฤดูกาลที่ผ่านมาเป็นครั้งแรกในรอบ 17 ปีพร้อมกับพาทีมไปสร้างผลงานได้อย่างน่าทึ่งบนเวทีเอเชีย ACL รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมา และสัญญาของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกับฮองอันเดราย ใกล้ที่จะหมดลงและยังไม่มีท่าทีในการขยายสัญญาชัวใหม่แต่อย่างใด และที่สำคัญนะครับปาร์คฮังซอเคยเปรยผ่านสื่อของเวียดนามแล้วว่ามีความสนใจที่จะช่วยพัฒนาทีมฮองอันไลในอนาคตให้กับดองเหงียนดิกประธานสโมสรฮองอันไลที่มีส่วนดึงเข้ามาคุมทีมชาติเวียดนามด้วย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆที่โค้ชซิโก้จะสามารถเปลี่ยนฮองอันไลให้อยู่ในระดับกลางตารางขึ้นไปเป็นทีมระดับท็อปของวีลีกภายในปีเดียว ส่วนคนที่2นะครับนั่นก็คือคุณพ่อปิยพงษ์ผิวอ่อนกองหน้าระดับตำนานของเมืองไทยที่เคยสร้างชื่อเป็นนักเตะไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ที่ไปผงาดคว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเกาหลีใต้มาแล้วพร้อมกับพ่วงด้วยคว้ารางวัลดาวซันโวนักเตะยอดเยี่ยมประจำฤดูกาลของลีกสูงสุดเกาหลีใต้อีกด้วย และในช่วงที่ผ่านมานะครับ คุณพ่อปิยพงษ์ผิวอ่อนอยู่เบื้องหลังการพัฒนาฟุตบอลไทยในหลายๆด้านซึ่งคุณพ่อปิยพงษ์ผิวอ่อนเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ทางด้านฟุตบอลเป็นอย่างมากรวมถึงพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง ซึ่งเป็น2โค้ชตัวเต็งที่แฟนบอลชาวไทยอยากเห็นมาช่วยแก้สถานการณ์ของทีมชาติไทยชุดU23 ปีมากที่สุดณตอนนี้นะครับ และเพื่อนๆล่ะครับชอบใคร แฟนบอลอาเซียนทึ่งเปิดโฉมรังเหย้าโป FC ที่ใหม่ของเหงียนกวงไห่ที่ฝรั่งเศสเป็นไงรอไปชม หลังจากที่สโมสรโป FC นะครับประกาศเปิดตัวเหงียนกวงไห่แข้งซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามนะครับมาร่วมทีมอย่างเป็นทางการแล้วแต่มีหนึ่งสิ่งที่ทำเอาแฟนบอลเวียดนามต่างต้องทึ่งไปตามๆกัน เมื่อสื่อของเวียดนามเปิดโฉมรังเหย้าต้นสกัดใหม่ของเหงียนกวงไห่ที่ยุโรปในครั้งนี้โดยสนามแห่งนี้มีชื่อว่านอสเซอร์คัม เป็นรังเหย้าของสโมสรโป FC ทีมใหม่ของเหงียนกวงไห่ และที่สำคัญนะครับสนามแห่งนี้มีความจุถึง 4,031 ที่นั่งเท่านั้นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นสนามที่มีความจุแฟนบอลน้อยมากๆ หากเปรียบเทียบแล้วสนามทีมน้องใหม่ไทยลีกอย่างลำปาง FC ยังมีความจุมากกว่าเสียอีกอยู่ที่ 5,500 ที่นั่งนะครับ ยักษ์เจลีกเซอร์ไพรส์คว้ามูซาชิซูซูกิกู้หูชนาธิปเสริมแกร่งเกมรุก ช่องทางอย่างเป็นทางการของเจลีกลีกของญี่ปุ่นนะครับรายงานมาว่าสโมสรแกมบะโอซาก้าประกาศคว้าตัวมูซาชิซูซูกิกองหน้าในวัย 28 ปีจากสโมสรเบียช็อตไวส์ไลส์สโมสรในลีกเบลเยียมก็กลับมาค้าแข้งในศึกเจลีกครั้งอย่างเป็นทางการแล้ว โดยดาวยิงดีกรีทีมชาติญี่ปุ่นนะครับเคยผ่านการค้าแข้งกับ อัลบิรักนิกาตะ มิโตะฮอนริฮอก มัตสึโมโตะยากามาสะ FC วีวาเรนนากาซากิและคอนเซเรซัปโปโรก่อนย้ายไปผจญภัยในยุโรปในปี 2020 นะครับโดยสำหรับมูซาชิซูซูกิเคยเป็นคู่หูในเกมรุกร่วมกับชนาธิปสงกระสินเพลย์เมเกอร์ทีมชาติไทยบนถิ่นซัปโปโรเมื่อปี 2019 ถึง 2020 โดยมูซาชิซูซูกิกับชนาธิปถูกยกให้เป็นคู่หูเกมรุกที่เจ๋งที่สุดของเจลีกในตอนนั้นอีกด้วยนะฮะ IDNS ตีข่าวใหญ่ส่งซินไทยังลุย U19 ปีจะเอาแชมป์จากประเทศไทย ทำเอาทัพช้างศึกนะครับงานเข้ากันเลยทีเดียวเมื่อทางสื่อของอินโดนีเซียได้ตีข่าวใหญ่พวกเขาส่งซินไทยังคุมทัพอินโดนีเซีย U19 ปีอีกด้วยนะครับโดยไปคุมทีมด้วยตนเองเพื่อจะเอาแชมป์ AFF U19 ปีแชมเปี้ยนชิพ 2022 ให้ได้ ซึ่งจะมีการแข่งขันที่ประเทศอินโดนีเซียระหว่างวันที่ 2 ถึงวันที่ 15 กรกฎาคมนี้โดยอินโดนีเซียอยู่กลุ่ม A ร่วมสายกับทีมชาติไทยเวียดนามเมียนมาบรูไนและฟิลิปปินส์ส่วนทีมในกลุ่ม B ประกอบไปด้วยมาเลเซียสปป.ลาวติมอร์เลสเตกัมพูชาและสิงคโปร์แต่นี่ครับซินไทยังยังวางรากฐานระบบฟุตบอลเยาวชนให้กับทีมชาติอินโดนีเซียเริ่มจากชุด U19 ปี U23 ปีและทีมชาติชุดใหญ่และที่สำคัญนะครับซินไทยังเพิ่งพาทีมชาติอินโดนีเซียชุดใหญ่นะครับถล่มเอาชนะเนปาลถึง 7-0 คว้าตั๋วประวัติศาสตร์เข้าสู่รอบสุดท้ายในเอเชียนคัพ 2023 โดยการมาครั้งนี้ของซินไทยังในชุด U19 ปีถือว่าเป็นงานยากสำหรับทีมชาติไทยของเราซะแล้วนะครับที่คุมทัพมาโดยซาบาดอร์ บาเรโร กาเซียนะฮะ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 1 กรกฎาคม